สาระดีๆมีที่ Prince Podcast ที่จะชวนคุณหมอมาถามเรื่องสุขภาพและโรคภัยไข้เจ็บ พร้อมคำแนะนำในการดูแลสุขภาพอย่างถูกต้อง Episode ที่ 5 ต่อมลูกหมากโต ภัยร้ายที่ผู้ชายส่วนใหญ่ต้องเจอ ความผิดปกติของ การปัสสาวะในเพศชายที่พบได้บ่อยจากต่อมลูกหมากที่โตมากขึ้นตามอายุ เป็นอาการที่ผู้ชายส่วนใหญ่มักต้องเจอเมื่อมีอายุมากขึ้น และทำให้กังวลถึงปัญหาสุขภาพต่างๆที่จะตามมา แต่ก็อย่ากังวลใจเกินไป เพราะโรคต่อมลูกหมากโตมีทั้งอาการหนักและอาการเบาแตกต่างไปในแต่ละคน ซึ่งสามารถรับมือกับมันได้ มาหาคำตอบและวิธีการรักษาโรคต่อมลูกหมากโตไปพร้อมๆกัน กับนายแพทย์จักรพงศ์จิรสิริธรรม ศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะโรงพยาบาล Princ Hospital Suvarnabhumi คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จักรพงศ์จิรสิริธรรมนะครับ เป็นศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะประจำคลินิกศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะและคลินิกเมนเฮลท์นะครับ หรือคลินิกสุขภาพเพศชายโรงพยาบาล Princ Hospital Suvarnabhumi ครับ
ค่ะคุณหมอคะครั้งนี้นะคะอยากจะมาสอบถามกับคุณหมอค่ะเกี่ยวกับโรคต่อมลูกหมากโตค่ะจริงๆแล้วเป็นโรคที่เกี่ยวกับอะไรแล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างไรคะคุณหมอ
ครับโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยครับก็คือเป็นภาวะที่ต่อมลูกหมากเนี่ยมีขนาดใหญ่มากขึ้นจากการที่จำนวนเซลล์ของตัวต่อมลูกหมากเนี่ยครับมันเพิ่มขึ้นไม่สัมพันธ์กับการที่มันต้องเสื่อมสลายไปตามปกตินะครับซึ่งกลไกพวกนี้เป็นกลไกที่เกิดขึ้นตามอายุนะครับแล้วก็พูดจริงๆว่าโรคต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นโรคที่พบได้เป็นปกติในผู้ชายนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าก็จะมักจะสัมพันธ์กับอายุที่มากขึ้นรวมถึงตัวต่อมลูกหมากที่โตก็อาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของฮอร์โมนเพศชายได้นะครับลักษณะและรูปร่างของต่อมลูกหมากรวมถึงอัตราการโตของต่อมลูกหมากแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับในแต่ละคนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการที่พบว่าปัสสาวะผิดปกติเนี่ยครับก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับตามขนาดของต่อมลูกหมากหรือตามรูปร่างของต่อมลูกหมากที่โตขึ้นนะครับไม่ว่าอาจจะมีอาการจากทั้งการกดเบียดการอุดตันหรือการไปกระตุ้นตรงบริเวณกล้ามเนื้อหูรูดของกระเพาะปัสสาวะจากตัวต่อมลูกหมากก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ส่วนใหญ่อะค่ะคุณหมอที่เราพบปัญหาค่ะเราจะพบในวัยไหน ที่จะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมากค่ะ
ครับคืออย่างที่กล่าวไปตัวต่อมลูกหมากเนี่ยก็จะโตขึ้นเรื่อยๆตามอายุอยู่แล้วไม่มากก็น้อยในแต่ละคนนะครับแต่ส่วนใหญ่อาจจะเริ่มมีอาการได้เห็นชัดๆมากขึ้นหรือเริ่มที่จะมีปัสสาวะที่ผิดปกติเนี่ยก็มักจะมีอายุ 40 ปีขึ้นไปครับ
เราสังเกตอาการของโรคต่อมลูกหมากโตได้อย่างไรได้บ้างคะคุณหมอ
ครับอาการก็อย่างเช่นก็จะมีอย่างแรกก็จะเป็นอาการของการเริ่มกดเบียดหรือว่าอุดตันของท่อปัสสาวะนะครับก็อาจจะพบว่ามีปัสสาวะลำเล็กลงไม่พุ่งเหมือนเดิมนะครับหรืออาจจะต้องใช้แรงเบ่งหรือต้องรอนานกว่าปัสสาวะเนี่ยจะออกมาได้หรือบางครั้งอาจจะมีเรื่องของปัสสาวะหมดแล้วแต่ยังรู้สึกว่ายังมีหยดตามหรือว่าอาจจะรู้สึกว่ายังปัสสาวะได้ไม่หมดหรือไม่สุดนะครับ แต่ถ้าแย่มากๆเลยบางคนทนไว้นานมากก็อาจจะเจอเรื่องของปัสสาวะไม่ออกเลยก็ได้เหมือนกันครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอาการที่อาจจะเกิดจากการระคายเคืองของกล้ามเนื้อและเส้นประสาทตรงบริเวณกล้ามเนื้อหูรูดตรงตำแหน่งที่ใกล้ๆกับตัวต่อมลูกหมากนะครับ ซึ่งก็จะทำให้คนไข้เนี่ยเริ่มมีอาการปัสสาวะบ่อยนะครับ หลายๆคนมักมาด้วยการกลั้นปัสสาวะได้ไม่นาน ปวดปุ๊บต้องรีบไปเข้าห้องน้ำทันทีนะครับ หรือแย่ที่สุดก็อาจจะมีเรื่องของปัสสาวะกลั้นแบบกลั้นได้ไม่นานแล้วก็มีเล็ดมีราดบ้างในบางครั้งนะครับ และหลังจากที่เริ่มเป็นต่อมลูกหมากนานๆเนี่ยครับบางคนก็อาจจะเริ่มมีการเบ่งปัสสาวะนานๆได้ จนทำให้อาจจะเกิดมีปัสสาวะเป็นเลือดได้ขึ้นมาในอนาคตได้ครับ อาการแทรกซ้อนอื่นๆของตัวต่อมลูกหมากโตเนี่ยก็อย่างที่กล่าวไปบางครั้ง ถ้าปัสสาวะได้ไม่หมด ปัสสาวะได้ไม่สุด ก็มีปัสสาวะทิ้งค้างเอาไว้ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะตามมานะครับ ก็อาจจะทำให้แบบมีปัสสาวะมีแสบมีขัดมีตะกอนกลิ่นแรงขึ้น หรือมีไข้หนาวสั่นนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของทำให้เกิดนิ่วขึ้นได้ในอนาคตก็เป็นได้ครับ
ค่ะอย่างปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดต่อมลูกหมากโตค่ะคุณหมอมีอะไรได้บ้างคะ
ครับปัจจัยเสี่ยงหลักๆเนี่ยครับก็คือเรื่องของอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นกลไกของธรรมชาติจริงๆนะครับ
ค่ะแล้วอาการแบบไหนคะที่บ่งบอกว่า จะต้องรีบมาพบแพทย์แล้ว
ครับ ก็อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นเรื่องของอาการแต่ละประเภทต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้จากต่อมลูกหมากโตนะครับ ก็ถ้าหากว่าเริ่มมีอาการปัสสาวะผิดปกติจากที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ แล้วก็จนส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน เริ่มรำคาญมากขึ้น เริ่มเป็นมากขึ้น ผมแนะนำว่าก็ให้รีบมาปรึกษาหรือคำแนะนำก่อนก็ได้ครับ ครับผม
แล้วสำหรับผู้ที่เป็นต่อมลูกหมากโตค่ะกลัวว่าจะเป็นมะเร็งซึ่งทำให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ด้วยไหมคะคุณหมอ
ครับจริงๆแล้วโรคต่อมลูกหมากโตกับโรคมะเร็งต่อมลูกหมากเป็นคนละโรคกันนะครับ แต่ทั้งสองโรคนี้มักเจอในผู้ชายที่สูงอายุมากขึ้นนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตาม ทั้งสองโรคนี้เนี่ยครับก็โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคต่อมลูกหมากโตในอายุที่มากกว่า 45 ปีเนี่ยครับก็ควรได้รับการคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยการตรวจเลือดดูค่า PSA ร่วมกับการตรวจร่างกายอย่างน้อยปีละ1ครั้งร่วมด้วยครับ
เมื่อมีอาการแล้วก็มาพบคุณหมอค่ะจะมีการวินิจฉัยหรือว่าวิเคราะห์โรคอย่างไรได้บ้างคะตรงนี้
ครับเบื้องต้นเลยมาตรฐานเราก็จะซักประวัติก่อนครับว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการทางด้านไหนเด่นเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นการอุดตันอุดกลั้นอุดตันนะครับหรือมีอาการทางด้านระคายเคืองเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการตรวจร่างกาย ซึ่งก็คือจะขออนุญาตผู้ป่วยตรวจทางทวารหนักเพื่อคลำดูต่อมลูกหมากว่าขนาดของต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นอย่างไร มีลักษณะของก้อน หรือว่ามีลักษณะของตุ่มที่ผิดปกติในต่อมลูกหมากหรือไม่นะครับเพื่อที่จะได้บอกความผิดปกติที่อาจจะสงสัยเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็อาจจะเก็บปัสสาวะหรือตรวจปัสสาวะเป็นขั้นตอนพื้นฐานว่าคนไข้มีเรื่องของการอักเสบไหมมีการติดเชื้อไหมมีเม็ดเลือดขาวปนเปื้อนผิดปกติหรือเปล่าหรือมีเม็ดเลือดแดงปนอยู่ในปัสสาวะด้วยหรือเปล่านะครับ และแน่นอนในผู้ป่วยที่อายุมากกว่า 45 ปีนะครับผู้ป่วยชายที่อายุมากกว่า 45 ปีก็จะควรที่จะต้องได้รับการตรวจเลือดร่วมด้วยนั่นคือค่า PSA หรือค่าคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ การตรวจอย่างอื่นๆนะครับก็จะเป็นการส่งเสริมหรือเสริมเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับเช่นการตรวจอัลตราซาวด์ก็มักจะตรวจในเมื่อ ช่วงที่พบว่ามีการผิดปกติของการปัสสาวะในระยะยาวหรือเริ่มสงสัยว่ามันมีภาวะแทรกซ้อนจากตัวต่อมลูกหมากแล้วนะครับ การตรวจความแรงในการไหลของกระเพาะปัสสาวะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า uroflowmetry นะครับเป็นการตรวจว่าปัสสาวะเนี่ยพุ่งดีไหมอัตราพุ่งอยู่ในเกณฑ์ปกติดีหรือเปล่าและยังสามารถดูในส่วนของปัสสาวะที่เหลือค้างในกระเพาะปัสสาวะหลังจากฉี่ได้ด้วยนะครับและส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีนี้ในการประเมินและติดตามการตอบสนองต่อการรักษาครับ อย่างต่อไปก็คือเป็นการส่องกล้องทางเดินปัสสาวะนะครับก็ส่วนใหญ่จะหาสาเหตุหรือความผิดปกติในท่อปัสสาวะนะครับสามารถใช้ที่จะดูขนาดของต่อมลูกหมากร่วมด้วยได้นะครับแล้วก็เป็นวิธีที่เราใช้บ่อยๆก่อนที่จะทำการผ่าตัดต่อมลูกหมากนะครับเพื่อประเมินว่าต้องผ่าวิธีไหนเหมาะสมกับวิธีไหนและผ่าอย่างไรให้ดีที่สุดครับผม อย่างอื่นเช่นการตรวจยูโรพลศาสตร์หรือว่า Urodynamic Study นะครับอันนี้ก็จะเป็นการตรวจที่เชิงลึกนิดนึงเป็นการตรวจทางระบบประสาทของกระเพาะปัสสาวะนะครับและกล้ามเนื้อหูรูดส่วนใหญ่ก็จะทำต่อเมื่อมีข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนจริงๆนะครับ
ค่ะอย่างปัจจุบันนี้ค่ะเรามีแนวทางการรักษาโรคต่อมลูกหมากโตอย่างไรได้บ้างคะ
ครับก็สำหรับตัวโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและต่อสุขภาพโดยรวมนะครับ หลักๆเลยเราก็ต้องดูว่าคุณภาพชีวิตของเขาเป็นอย่างไรปัสสาวะออกมาแล้ว ตอนนี้รู้สึกรำคาญหรือว่ารู้สึกไม่สบายมากน้อยแค่ไหนนะครับวิธีแรกเลยง่ายๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับซึ่งก็ต้องแน่นอนว่าเราก็ต้องคุยเรื่องของซักประวัติกับคนไข้ก่อนว่าพฤติกรรมเป็นอย่างไรอาการเป็นอย่างไรสัมพันธ์กับพฤติกรรมได้ไหมมีบางอย่างหรือหลายอย่างที่สามารถลดหรือปรับเปลี่ยนได้หรือเปล่านะครับเช่นการลดการดื่มน้ำลงในช่วงเวลากลางคืนหรือก่อนนอน ปัสสาวะก่อนนอนเป็นประจำนะครับ ถ้าคนไข้มีอาการลักษณะของปัสสาวะบ่อยนะครับก็อาจจะต้องลดเครื่องดื่มประเภทที่มีคาเฟอีนเช่นชากาแฟ อะไรพวกนี้ลงบ้างนะครับ ไม่กลั้นปัสสาวะจนนานเกินไปนะครับดื่มน้ำในปริมาณที่พอเหมาะไม่เยอะหรือไม่น้อยจนเกินไปนะครับถ้าสมมุติว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคร่าวๆแล้วอาการดีขึ้น ก็มีหลายคนที่ไม่จำเป็นต้องใช้ยานะครับวิธีที่2ครับก็คือเป็นการใช้ยานะครับหลายๆคนหลังจากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปแล้วไม่ดีขึ้นหรือในคนไข้ที่มาด้วยอาการที่ค่อนข้างเป็นเยอะในช่วงแรกเนี่ยเราก็จะเริ่มให้ยาต่อมลูกหมากนะครับยาต่อมลูกหมากที่ว่าเนี่ยก็คือจะเป็นยาที่ช่วยคลายกล้ามเนื้อหูรูดตรงบริเวณกระเพาะปัสสาวะต่อกับตัวต่อมลูกหมากทำให้ปัสสาวะ ของคนไข้เนี่ยสามารถถ่ายออกได้คล่องขึ้นระคายเคืองน้อยลงนะครับแล้วก็ไม่ต้องเบ่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็แต่ในกรณีที่ให้ยาแล้วเนี่ยยังไงเราก็ต้องมีการติดตามการรักษานะครับเพื่อดูว่าหลังจากให้ยาไปแล้วดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือถ้าสมมุติว่าคนไข้ยังมีในเรื่องของการที่เบ่งปัสสาวะอยู่เยอะหรือเคยมีปัสสาวะเป็นเลือดมาก่อนอันนี้ผมก็อยากจะแนะนำว่าอาจจะต้องรับการส่องกล้องดูเพื่อประเมินว่าจำเป็นต้องผ่าตัดหรือไม่นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมาเช่นการติดเชื้อหรือภาวะไตเสื่อมครับ วิธีที่3นะครับก็คือการผ่าตัดการผ่าตัดเนี่ยเราก็ส่วนใหญ่ที่เป็นมาตรฐานณปัจจุบันเราก็จะใช้การผ่าตัดด้วยการส่องกล้องนะครับด้วยการขูดตัวต่อมลูกหมากออกมาให้ช่องทางที่มันอุดตันหรืออุดกลั้นอยู่เนี่ยมัน ว่างมันโล่งขึ้นนะครับโดยเราจะใช้เป็นกล้องเนี่ย ส่องผ่านทางท่อปัสสาวะนะครับแล้วก็ไปขูดตัวต่อมลูกหมากออกมาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ใช้ตัวจี้เพื่อหยุดเลือดนะครับผมแต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยครับก็จะมีวิธีใหม่ๆเพิ่มขึ้นมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เลเซอร์ตัดตัวต่อมลูกหมากนะครับหรือแม้แต่การใช้ไอน้ำนะครับเพื่อ จัดการตัวต่อมลูกหมากด้วยก็ตามครับผม
สำหรับบางท่านนะคะคุณหมอที่ลุกขึ้นมาปัสสาวะกลางคืนค่ะเรียกว่าเป็นอาการที่ผิดปกติไหมคะ
ถ้าในคนไข้ที่เริ่มมีอายุเยอะนะครับโดยเฉพาะในคนไข้ที่อายุมากกว่า60ปีนะครับมีโอกาสสูงที่เขาจะขึ้นมาปัสสาวะกลางคืนได้ประมาณ 1-2 ครั้งอันนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคครับผมแต่ถ้ามากกว่านั้นหรือมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยได้นะครับก็ คิดว่าอาจจะเกิดจากตัวต่อมลูกหมากได้ครับเพราะก็ตัวต่อมลูกหมากก็จะเป็นตัวกระตุ้นหรือว่าทำให้เกิดอาการระคายเคืองจนรู้สึกอยากฉี่หรือปวดฉี่ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นครับผม
ถ้าหากรักษาโรคต่อมลูกหมากโตแล้วค่ะยังมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้ไหมคะ
มีโอกาสกลับมาเป็นใหม่ได้ครับในอนาคตเพราะว่าการขูดต่อมลูกหมากเราไม่ได้ตัดต่อมลูกหมากออกไปทั้งหมดนะครับแต่แน่นอนพวกนี้ถ้าหลังจากเรารักษากันอย่างดีกินยาสม่ำเสมอหรือได้รับการผ่าตัดไปแล้วก็ใช้เวลานานครับกว่าจะกลับมาเป็นซ้ำได้ใหม่ครับผม
แล้วถ้าหากไม่ได้รับการรักษาค่ะจะเกิดผลกระทบต่อร่างกายอย่างไรได้บ้างคะ
ครับถ้าในคนไข้บางคนที่ทิ้งตัวอาการเอาไว้นานๆไม่ได้รับการตรวจหรือวินิจฉัยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเริ่มมีเรื่องของการปัสสาวะที่ออกลำบากมากขึ้นต้องเบ่งและก็ต้องใช้เวลานานนะครับแย่ที่สุดเลยก็คืออาจจะเริ่มมีปัสสาวะไม่ออกแล้วก็ปวดท้องน้อยอย่างรุนแรงแล้วพอเบ่งไปนานๆก็อาจจะทำให้เกิดปัสสาวะเป็นเลือดได้นะครับ ทิ้งไว้นานๆพวกนี้บางครั้งก็ทำให้เกิดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะขึ้นได้ด้วยเหมือนกันครับ แล้วก็ยิ่งถ้าสมมุติว่าเราเบ่งนานๆปัสสาวะไม่ออกนานๆสิ่งที่จะเสื่อมตามมาได้นั่นก็คือตัวกระเพาะปัสสาวะครับซึ่ง ก็จะทำให้เกิดกระเพาะปัสสาวะเสื่อมหรือกระเพาะปัสสาวะพิการขึ้นมาได้นะครับยิ่งทำให้ผลการรักษาในอนาคตหรือในระยะยาวเนี่ยไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรนะครับและพอกระเพาะปัสสาวะเริ่มเสื่อมหรือพิการเนี่ยก็จะเกิดการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยเป็นหายตามมาได้ในอนาคตอีกด้วยครับ แย่ไปกว่านั้นถ้าสมมุติว่าทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานปัสสาวะได้ไม่หมดนานๆนะครับ การทำงานของไตก็อาจจะเสื่อมขึ้นได้นะครับแล้วก็ไตวายในระยะยาวได้ด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะก่อนจะจบคลิปวันนี้อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ฟังหน่อยค่ะ
ครับก็เมื่อคุณผู้ชายนะครับที่อายุเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เริ่มสังเกตตัวเองดูก็ได้ครับว่าเริ่มมีอาการที่เกิดจากการขับถ่ายที่ผิดปกติไปหรือเปล่านะครับเช่นปัสสาวะลำเล็กลงปัสสาวะไม่พุ่งเหมือนเดิมต้องรอนานต้องเบ่งนะครับหรืออาจจะมีรู้สึกว่าปัสสาวะบ่อยขึ้นนะครับหรือไม่สุดสักทีนะครับอาการทั้งหลายเหล่านี้นะครับก็อาจจะเป็นอาการเริ่มต้นหรือว่าเป็นอาการที่ชี้นำไปว่าเป็นตัวโรคต่อมลูกหมากโตได้แล้วนะครับก็ไม่ควรมองข้ามหมั่นสังเกตดูนะครับเมื่ออายุมากขึ้นนะครับแล้วก็แนะนำให้เริ่มมาพบแพทย์เฉพาะทางแต่เนิ่นๆนะครับเพื่อถ้าสมมติว่าไม่ได้เป็นอะไรมากอย่างน้อยเราก็จะได้รับคำแนะนำไปนะครับแต่ถ้าเริ่มเป็นในระดับหนึ่งแล้วเราก็อาจจะได้รับยาไปกินเพื่อให้ได้มี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นการขับถ่ายปัสสาวะที่ดีขึ้นรวมถึงจะได้รับการรักษาที่ ดีมากขึ้นครับผม
ถ้าหากอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับต่อมลูกหมากโตหรือทางเดินปัสสาวะ สามารถมาพบกับคุณหมอได้ที่คลินิกศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะ และ Men Health Clinic คลินิกสุขภาพเพศชาย โรงพยาบาล Princ Suvarnabhumi ในวันจันทร์ถึงวันพุธเวลา 5 โมงถึง 2 ทุ่ม และวันเสาร์เวลา 8 โมงถึงบ่ายโมงค่ะ และนี่คือทั้งหมดของต่อมลูกหมากโตภัยร้ายที่ผู้ชายส่วนใหญ่ต้องเจอ ติดตามสาระดีๆมีที่ Prince ในทุกช่องทางฟัง Podcast โรงพยาบาล Princ Suvarnabhumi ค่ะ